สวัสดีค่ะ
เซตนี้ค่ะ
แนะนำตัวกันเลยค่ะรับบทอะไรในเรื่อง
นิ้งค่ะชัญญาแมคคอลี่
นึกว่าจะรับนึกว่ามาจากตรงนี้
ไม่นึกว่าจะไม่มีคนเริ่มแบบกลัว awkward ก็เลยอ่ะพี่นนท์ก่อนค่ะ เริ่มจากฝั่งขวา
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
อ่ะพี่นนท์
โอ้เลยสวัสดีครับนนท์อินทนนท์นะครับรับบทซันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดรีมนะคะ รับบทมุกค่ะ
สวัสดีครับ Bosschaikamon รับบทภูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งบุญธลิกาสิงห์พารับบทฟ้าค่ะ
ครับต้นน้ำครับรับบทโตโต้ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งชัญญาแมคคอลี่รับบทลิลลี่ค่ะ
ค่ะ แพรวเนื้อพกมลค่ะ รับบทเป็นพราวค่ะ
นนท์สดานนท์รับบทโจครับ
ตูนันนลีนะคะ รับบทแนนค่ะ
เซตนี้อยู่คณะเดียวกันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่
อันนี้คละค่ะ ตอนนี้คละ
คณะใครอยู่คณะไหนบ้างเนี่ย
อ่ะวิทยาศาสตร์ยกมือหน่อย
เด็กหัวกะทิ
อ่านิเทศนิเทศ
แก๊งเด็กนิเทศ
ศิลปกรรมครับ
คนเดียวเลยเหรอคนเดียว
ไม่ใช่
ใช่ก็แต่ว่าเลือกเชียร์ลีดเดอร์ ถูกอ่ะเราเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจบมา10 ปีแล้วเราลืมใช่ครับแล้วก็เราก็ไปช่วยน้องๆ
ไม่เรียนหนังสือ
ใช่เป็นเต้นอย่างเดียวชอบเต้น
ไหนลองสักนิด
อยากให้ดูในซีรีส์ดีกว่า
หัวไว
เพราะว่าเราอ่ะเราเต็มที่
มันท่าเต้นมันเป็นความลับนะ
เราต้องซ้อมด้วยเนาะเราไปซ้อมกันมา 4-5 วันเลยครับ
แต่ไม่ได้ที่ลืมหรือยังไง
อาจจะด้วยครับรวมปีครึ่งแล้วค่ะพี่
อา character ของพวกเราในเรื่อง
อ่ะเลย
มัน
จาก
ต้องเหนื่อยไหมมัน
ความ
แค่ไหน
ซอมบี้ยังไงคะ
เริ่มที่ใครดี
หนูเชื่อว่า character ทุกคนในนี้เหนื่อยหมดเพราะว่าเวลาเราถ่ายหนังสมมติว่าเป็นหนังผีแล้วบอกซอมบี้ด้วยอ่ะเราต้องหนึ่งเราถ่ายดึกสองคือซอมบี้อย่างที่เมื่อกี้ที่เขาแถลงข่าวไปว่าซอมบี้เขาเป็นพี่ๆที่เป็นนักแสดงละครเวทีจริงๆที่เขาเล่นแล้วส่วนตัวหนูก็รู้จักพี่คนหนึ่งที่หนูเคยเล่นละครเวทีกับเขามา หายใจไม่ทันหายใจไม่ทันขอโทษหายใจนานมากเอ้ยไม่ใช่ รู้จักพี่เขานานมากแล้วเหมือนเราเห็นเขาเล่นนะแล้วเรารู้สึกว่า คือเขาเป็นซอมบี้ที่มีมิติจริงๆอย่างที่บอกไปแล้วก็ด้วยความที่เราถ่ายกันดึกแล้วเราต้องมีหนีจริงๆเราต้องวิ่งกันหลายๆรอบอะครับเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าทุกตัวละครเหนื่อยหมดในนี้เนาะใช่ไหมดีม
ดีมยังไงดีมยังไง
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย
คือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเราทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในมหาลัย ชื่อว่า Zomvivor มหาลัยคลั่งใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นในมหาลัยเราก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ในนั้น คือดิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่นักแสดงเองเล่นเองก็สนุกแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูมาดูเนี่ยต้องสนุกแน่นอนตามกับเราเลย
บอยว่าไงดู
ใช่ครับเหมือนพี่ดีมแล้วก็พี่นนท์ ใช่ก็จริงๆแล้วอยากจะฝากแหละคือผมว่าทุกตัวละครมันจะมีเหตุผลของตัวนั้นๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับทุกคนเนี่ยสำคัญหมดในเส้นเรื่อง
ครับ
ใช่ครับก็นั่นแหละ
คือ
แต่เราเป็นเด็กคณะวิทย์นะ
เป็นเด็กคณะวิทย์ครับ
เราต้องศึกษาหาวิธีแก้ไขหรืออะไร
จริงๆผมอาจจะเป็นใครสักคนที่ ไม่พูดดีกว่า
เอางี้
ให้รอดูดีกว่า
ให้รอดูดีกว่าใช่รอดู
แป้งยังไงลูกแป้ง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่ะ
คณะวิทย์เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะบอสคณะวิทย์เป็นจุดเปลี่ยนไหม
มีจุดเปลี่ยนไหม
เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องไหม
วิทยาศาสตร์มันคืออะไรที่มันมีหลักการใช่ไหมครับ การที่เรามีหลักการกับเหตุผลกับมันนี้มันน่าจะทำให้บางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้
ต้องรอลุ้น
รอลุ้นครับรอลุ้น
มาเลยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกแหละหนูว่ามันมีหลายมิติมากๆ ไม่ใช่แค่แบบน่ากลัวอย่างเดียว ยังได้เห็นหลายเส้นเรื่องหลายหลายตัวละครหลาย character ด้วยที่เจอเพราะว่าจริง ๆ แบบพี่ๆนักแสดงเยอะมากๆ
เยอะเยอะจริง
ก็ต้องนั่นแหละค่ะตามเส้นเรื่องตามนั้นตามนั้นค่ะ
แต่ในนี้ใครจะแอบเป็นซอมบี้ไหม
มี
อุ้ย
แอบต้องแอบด้วยเหรอ
ต้องแอบเลย
คือคือกลัวพี่ออฟด่ามากเลยคือ แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกแน่นอน เป็นซอมบี้ที่บอกเลยว่าโคตรจะคลั่ง
ซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์เหรอ
คลั่งผู้ชาย
ซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์
ก็เป็นมนุษย์คลั่งผู้ชายได้ค่ะ
ถูกต้อง
ถูก
ได้หรือเปล่า
ได้อยู่แล้ว
ซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์
ถูกคุณนิ้งต่อเลยครับ
ผมอะครับ ครับผมขอพูดถึงเส้นเรื่องอื่นอะเอาจริงเราไม่เจอกันเลยในเรื่องตอนที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องอื่นเราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ตื่นเต้นที่ได้ดูพร้อมกับทุกคนเหมือนกันแล้วเส้นเรื่องผมกล้าบอกได้ว่าเอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเรามาเต้นกันทำไมเชียร์ลีดเดอร์มาเต้นทำไมในซอมบี้
จริงๆนะครับตอนอ่านบทก็งงเหมือนกัน แต่ว่าพอมันลำดับเรื่องราวมาเนาะต้นน้ำเนาะ
จริง
ต้นน้ำต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับพี่นนท์แป๊บนึงพี่นนท์ช่วยผมเยอะ โอเคครับก็อย่างที่บอกแหละครับเราจะมาหาเหตุผลไปด้วยกันว่าทำไมถึงต้องมีเชียร์ลีดเดอร์ในตรงนี้เข้ามาทำไม
คะคำถามคืออะไร
เรื่องเรา
เป็นยังไงบ้างเส้นเรื่องตัวเอง
อ๋อเส้นเรื่องของตัวเอง หนูว่าจริงๆแล้วแบบถ้าเป็นแฟนดูแบบผลงานการแสดงหนูจะรู้อยู่แล้วว่าหนูชอบบทบาทที่ท้าทายมากงั้นอะไรที่มันยากๆ หรือว่าอะไรที่มัน challenge เนี่ยหนูจะชอบมากแล้วก็โจนเข้าหามันอะไรเงี้ยซึ่งแบบในเรื่องเนี้ยก็เป็นบทบาทอะไรแบบนั้น ที่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามดูการแสดงครั้งนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์คนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนี้รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยโดดเด่นตรงนอกจากมันจะมีเรื่องของซอมบี้นะที่ทุกคนแบบว่าพูดไปแล้วเรื่อง physical อะไรเงี้ยนิ้งว่าแบบพอคนเรามนุษย์เราทุกคนนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหรือบีบบังคับอะสัญชาตญาณของคนเราอะมันจะออกมาว่าเราจะจัดการกับ situation นั้นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นสันดานดิบเอ้ยสันดานดิบ
นั่นแหละ
สัญชาตญาณดิบเออใช่สัญชาตญาณใช่อะไรเงี้ยค่ะของมนุษย์ว่าแบบว่าแต่ละคนอะเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ยนิ้งเลยคิดว่าตรงเนี้ยก็จะทำให้เรื่องเนี้ยมันเข้มข้นค่ะ แล้วมันก็เลยแบบน่าสนใจค่ะ
นี่ดีเลยนะพูดดีเลย
เออ ก็จบแล้วนี่
จบเลย
ดีแล้วดีแล้ว
แต่ต้องมีเรื่องของเราด้วย
ใช่
มีเรื่องของเราด้วย
โอ้ยโอ้ยคนนี้ถ้าดูใน teaser
ยังไงฮะ
มีมันมีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
มีอยู่แล้วคุณฉ่
มี โอ้ฉ่ำเลยเฉลยเลยสิ
แค่โปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี มีวินัยค่ะไปหาความรู้ก็คือช่วยเหลือทุกคนอ๋อไม่ใช่ ก็คือจริง ๆ เส้นเรื่องอ่ะทุกคนอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมกันอยู่ ยกเว้นเชลิดเดอร์ที่เราไม่ได้เจอแหละ แต่ว่าสองคณะมาเจอกันแล้วก็คงจะต้องมีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไรบางอย่าง แบบความเป็นคนอ่ะพี่ เวลามันอยู่กันสองแก๊งใหญ่หรืออะไรก็ตามมันก็จะมีการจับแก๊งแยก
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
มันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ มันต้องมีแบบว่า อันนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้ทำให้มีเกิดปัญหาภายในได้อะไรเงี้ย ก็เลยมันไม่ใช่แค่เรื่องซอมบี้ทำร้ายเราทำร้ายคน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันเองไปเรื่อยๆ มันก็เลยมีตัวพราวที่อาจจะคอยเคาะกะโหลกเบาๆ อยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยพวกแกกำลัง
ไม่เบานะ
ไม่เบา
กันอยู่ไม่เบา
แรงเลย อย่างความรักนี่มีไหมคะ อยู่ในเรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยคุณส่งอะไรหรือเปล่า
อ่ะคนส่งถามไงเผื่อว่าคนจะได้รู้
มีเนาะ
มี
มีความลับมีในส่วนของการแบบ อุ้ยมันพูดมันจะ spoil ไหม
มันพูดไม่ได้
ดีกว่า
ไม่พูดไม่พูดเอาเป็นว่ามีหลากหลาย
ค่ะ เท่านี้ในส่วนของพราวซอมบี้มีความรักไหมคะ
โอ้
โยนมา
คุณก็โยนมาแรงเลยนะ
โอ๊ยเราดูละกันหนูว่ามันพูดยากอ่ะอันนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นบทบาทใหม่ๆของพวกเราทุกคนเลยที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นก่อนมาก่อนอย่างแน่นอน
ค่ะ
ประมาณนี้
พี่นนท์ดีกว่า
คุณจรานนท์
พี่นนท์เป็นตัว
คุณนนท์จบนอกคุณนนท์จบนอกในเรื่อง
จบด็อกเตอร์มาเลยเหรอ
ใช่ครับ คือเป็นไม่เกี่ยวกับใครเลยตรงนี้ คือผมไม่ได้เรียนคณะเดียวด้วยกับเขา แต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุระบาดนี้
เฮ้ย
อยู่ที่เรา
เฮ้ย
เฮ้ยคุณเป็นคนต้นเรื่องเหรอ
เพิ่งรู้เหมือนกันเลยแหละ
แต่จริงๆ
อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่แต่จริงๆเราอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
ต้องรอดูต้องรอดู
ก็ได้ครับประมาณ
คืนนี้
เราได้แค่นี้
เรียกว่าเราจะเป็นสารตั้งต้น
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
ต้องรอดูนะคะ
โอเคทุกคน
7 ตอนอย่าลืมดูนะคะ
เที่ยงคืน1 นาทีนะคะ
เอาฝากเลยฝากเลยค่ะ
น่าจะเป็นพี่หนิงนะพี่หนิง
ฝากเลยพี่นิ้ง
อืม
อ๋อก็ฮะอ๋อค่ะ ทุกคนคะในวันนี้เที่ยงคืน1 นาทีค่ะ ถ้าเราดูทั้งหมด 7 ตอนรวดก็จะจบประมาณ7โมงเช้าพอดี เราก็ออกไป
นอนก่อนก็ได้ครับสามารถแบบนี้ได้ แต่ว่าเอ้า
อ้าวเห็นไหมเห็นไหมมาจริงมาจริง
ต้องดู ต้องดู7 ตอน
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
7ตอนรวดก็ดี เพราะว่ามันพอจบ EP 1 มันก็อยากดู EP 2 3 4 5 ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องบอกว่ามันจะมีความ peak ในเลเวลที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ทุกๆ EP เลย
เฮ้ยงั้นอย่างงี้ก็อาจจะดูคนเดียวไม่ได้เนาะอาจจะ
ใช่ต้องมีแฟนมาดูหรือ
เราก็ไปทางแฟนตลอดเลยคนคนนี้เพื่อนแก๊งเพื่อนไหมหรือว่าแบบ
ด้วยครับตอนนี้
แต่ถ้าอยากฉีกก็ดูจาก7กลับมา1
อยากค่ะ
ว่าทำไมตอนจบถึงเป็นแบบนั้นแล้วเราค่อยมาหาคำอะไรอ่ะ
ใช่
ก็คือรวมแก๊งเพื่อนกลุ่มที่สนิทสนิทหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ไม่จบ
ก็มาดูด้วยกันก็ได้หรือจะ
ใช่